วันนี้เราจะไปสำรวจกันฮะ ก็คือวันนี้เราอยู่ในบทบาทของนักสำรวจสุดฮิตนะฮะทุกคน เราไปดูกันนะว่าผมจะเจอขี้ อุ้ย <laughs> ไม่ใช่ หรือว่าเราจะเจอทองคำฮะ หรือว่าเราจะเจอคนเผลอฟุกที่ดีที่สุดก็คือ เราอาจจะได้กินไก่หรือว่าได้ที่หนึ่งเลยฮะทุกคน มา เราไปดูตู้กันดีกว่าฮะ ว่า คลิปคอนเทนต์วันนี้ผมจะต้องเล่นปืนอะไรฮะ ดูซิว่าตู้ โกลอยอนี่แหละครับ โอ้โห นักสำรวจสุดฮิตนะฮะ ชุดโคตรเท่ <laughs> ตัวผู้หญิงด้วยนะเนี่ย สงสัยต้องเอาเคลลี่ไปนะ เรามาดูปืนฮะ มี P90 ครับ แล้วก็มี AWM ครับ แล้วก็มี Vector ครับ แล้วก็มี โอ้โห ปืนเทพอย่าง VSS ก็มาฮะ โอ้โห ปืนนี้น่าสนใจจริงๆฮะ แล้วก็มีปืนนี้แต่ปืนที่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ก็คือปืน TN94 นะครับทุกคน แล้วก็ Barrett ครับ แล้วก็ปืนอีกปืนนึงที่มีสามารถอัปเกรดได้ด้วยก็คือปืน SCAR ครับ ปืนนี้ก็ลั่นเร็วเหมือนกันนะ อัตราการยิงบวก1ฮะ magazine 1ครับ ต่อไปก็ M500 ฮะ ปืนนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะ แล้วก็ Woodpecker ไอ้ยา ลากหัวคมๆปะเนี่ยคลิปนี้ <laughs> แล้วก็ปืนเทพอีกปืนหนึ่งช่วงนี้ผมติดงอมแงมก็คือ ปืน AUG ฮะ หรือว่าปืน ARC นั่นเองครับทุกคนระยะลั่นระยะ2ฮะ แล้วก็ magazine 1ครับ-1นะ มาฮะ เดี๋ยวผมจะเอาปืนเนี่ยไปโดดร่มกันนะ ไม่รู้ว่าผมจะได้กินไก่หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าใครจะโดนผมสอยจนร่วงหรือเปล่าฮะใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ฮะ แล้วกดติดตามด้วย แล้วก็กดแชร์ด้วยนะ อย่าลืม โอเค เราไปดูกันฮะ let's go ล่าสุดหลุดแล้วครับ ตายแล้วมั้งเนี่ยกู โอ้ยลงมือพีกเลยเหรอ ดีนะยังไม่ตาย อุ้ยเสียงรถก็มีครับ ตอนนี้ผมได้ MP5 แล้วครับ ในเมืองยิงกันโคตรเดือดเลยอ่ะ <laughs> ต้องไปช่วยละ ไปช่วยเบอร์ 4ก่อนแล้วกัน ยิงกันโคตรเดือด เอ้าไม่มีครับ ขอเก็บปืนก็แล้วกัน แล้วสำรวจไอ้หยอดดูซิว่าจะได้กี่ทองคำจะได้โถส้วม เอ้าเจอละ เอาไปหนึ่งครับ สวยพี่สวย เอ้า ล้ามาได้ตัวหนึ่งกลายเป็นโถส้วมทองคำ2อัน เอ้า ว่าไง ไม่ตัววิ่งไกลสวย โอ้โหเปิดคลิปได้โคตรสวยอะ4 คิว ไอตัวนี้ตัวเดียว เอามันหนีไปฝั่งนู้นละ
Triple kill.
ไปไหนละ โอ้ยโคตรเนียน เกือบไม่เห็นครับ เนียนจัดเลยตัวนี้ ได้โถส้วมมาแล้ว5คนปะเนี่ย มันต้อง5คนดิ เอาทำไมเหลือแค่4คน แสดงว่าน่าตัวหนึ่งน่าจะมีคนดึงได้ปะเนี่ย เฮ้ยไม่มีคนดึงได้จริงด้วยตัวไกลๆ ผมยังไม่ได้ซ้ำนะตัวไกลๆ ไอ้บ้าเอ้ยเสียดาย อุตส่าห์จะมาหาขุนทรัพย์ทองคำ <laughs> หลุดมือไปอีกอัน มันต้องเอาคืนมาก่อนครับตัวนี้ ไปไหนละ เอานั่นไง อยู่หลังกำแพงนี่แหละครับในโดนเห็นอยู่ โผล่ปุ๊บเจอปั๊บ ปังปังปังเอาเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าอยู่บนหลังหิน ดีนะมันไม่เห็นผม ชาร์จ MP5 <laughs> ไม่ตาย โอ้โหเสียดาย โอ้เสียดายจริงๆเสียดายจังเลยตัวเนี้ย ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมชุบเพื่อนเดี๋ยวแล้วกัน ตอนนี้ผมได้โถส้วมทองคำมาแล้ว4 อัน เราเจอบ่อขี้มาแล้วกี่ตัวแล้วเนี่ย <laughs> ได้เอซิดมา น่าจะตัว2 ตัวแล้วเนี่ย เหมือนกับจะมีเสียงเท้านะทุกคน ยังไม่หมดนะ นั่นไงจริงๆปืนกันเล่นอยู่นะครับ เมืองนี้โคตรเดือดจริงฮะเมืองพีค เบอร์3มีเสียงเท้าครับ ช่วยเพื่อนหน่อยสวยได้มาแล้วฮะ1 คน กลายเป็นโถทองคำ5 คนละ เสื้อส้มเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะกางเกงส้มอย่างเดียว
Dominating.
เบอร์3พวกผมจำไม่ผิดเมื่อกี้ผมชุบไปรอบไม่ใช่เหรอ <laughs> ดาวบ่อยมาก โอเคครับตอนนี้ได้ XM8 กับ MP5 นะผมยังไม่เจอปืนที่ผมจะมาเล่นเลยในตู้นักสำรวจสุดทิพย์เนี่ย P90 กับ AN990 หรือว่า94เนี่ยนะฮะจำไม่ได้เหมือนกันปืน แล้วก็มี AUG ด้วยนะแล้วก็มีสกาด้วย แต่ผมยังไม่เจอสักกระบอกนะฮะตอนนี้ ต้องหาปืนก่อนครับ อ้าวเจอแล้วฮะ AN94 ครับ ได้แล้วครับตอนนี้เหลือปืนระยะใกล้ครับ เอ้าเจอคน โอ้โหโดนลูกซองเข้าเน้นๆฮะเรียบร้อยเลยกู <laughs> โอ้ยไอ้บ้า อุ้ยสวย เพื่อนเอามาคืนได้อยู่แต่มันน่าจะหมดตี้นะ หุย เสียงปืนบนหลังคาแน่นอน <laughs> เฮ้ย หวานเจี๊ยบสิครับเดี๋ยวเพื่อนชุบผมเอาแน่ไอ้2 ตัวเนี่ยมันยิงกันอยู่เลย มาแล้ว อย่าเพิ่งตายหมดนะเพื่อน รอไอหยอดด้วย นักสำรวจสุทิพย์อย่างเรามาต้องสำรวจแม้แต่บนหลังคาก็ต้องสำรวจฮะ ดูซิว่าเราจะเจอขุมทรัพย์ทองคำได้กี่ที่ เอามีอยู่3 คนอีกคนเดาอยู่ครับ มือเจมแบบนี้ก็ เข้าหัวเน้นๆครับ ปัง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  ปัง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 เฮ้ย กระสุนหมดแน่นอนตัวนี้ ปังปังปังเรียบร้อยครับหมดตี้ไปดี เอาเอ้ยตัวนี้ผมยิงเดานี่อ้าวลงมาใหม่เหรอ หมดตี้ครับ หมดไปแล้วอีกหนึ่งตี้โหกระสุนผมใกล้จะหมดพอดีเลย เหลืออีก14 นัดมันต้องลงไปเก็บปืนแล้วนะ ถึงว่าผมได้3 ตัวฮะบนหลังคาชิวๆเลย กินแบบนิ่มๆเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย M14 M14 เอ้ยปืนสั้นก็ไม่หวั่นครับ <laughs> แต่เสียดายนะเพื่อนเขาได้ไปละ ตอนนี้ก็เล่น M14 กับ M4 ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอพักเวลาหาปืนแป๊บหนึ่งนะ7 คิวไม่ได้ใช้ปืนในตู้เลยฮะ สงสัยต้องหาใช้เวลาหาสักพักนะครับทุกคน มาละตอนนี้ได้ AUG กับ P90 ครับสองปืนนี้เนี่ยเป็นปืนที่ผมหาได้แล้วนะในเมืองพีค ปืนสกาหาไม่เจอแล้วครับ อุ้ยโอ้โหมันเอา UMP ยิงโอ้ยดิฟชนเพื่อนเลย มันเอา UMP ยิงหลังผมมาว่ะทุกคน โรย skin โคตรเท่สีม่วงโคตรจ้าดเลย ชุดก็โคตรอย่างสวยฮะสีเหลือง ถูกใจมากเลย อยู่ไหนวะ UMP เอา UMP ยิงมาเหรอเจ็บนะ ชาร์จสิครับรออะไร น่าจะมีตัวเดียว <laughs> เอาจัดตัวนี้ เอาเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ แตกอ้าวเหลือตัวเดียวจริงด้วย โอ้โหหมดตี้ไปแล้วหนึ่งตี้ครับตอนนี้เหลือคนอยู่23คน คนยังเหลือเยอะอยู่นะครับทุกคน ตอนนี้ก็คงต้องไปหาเมืองที่อื่นแล้วนะ สงสัยน่าจะไม่มีแล้วฮะ โอ้ยตัวนี้ของฟูเหมือนกันนะ เล่น AUG แล้วครับมา ไปดีกว่า อุ้ย เอาเบอร์2เจอคนครับ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับเพื่อน ไม่ต้องไปไหนไกลครับ โอ้โหไม่ตายครับไม่เข้าหัวด้วย เอาละครับเบอร์4เข้าละเบอร์4ชาร์จแล้วครับ ผมไม่โดนครับ เอ้า ลูกสองเหรอลูกสองเหรอ โอเคมาดูดิไอตัวนี้มันได้อะไรเอ้า โทก้อน โทก้อนโทก้อน โทก้อนจะสู้ P90 เหรอ โทก้อนจะสู้ P90 หรอ 2-1อ่ะโทก้อนไหวเปล่า ได้มาแล้วฮะ9 คิวครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้โถส้วมทองคำมาแล้ว9อันนะ
ขอบคุณนะ
ถือว่าภารกิจของเราวันนี้อาจจะเกินสัก10คนได้อยู่นะเกิน10คนได้อยู่สบายมาก เจอล่าสกาแต่ผมไม่เล่นนะปืนรอบนี้ผมเล่น AUG ดีกว่าครับตอนนี้เลเวล1แล้วครับ ดูซิว่าผมจะสามารถเล่น AUG เป็นเลเวล3ได้หรือเปล่านะ มนุษย์โจรภูเขา มนุษย์โจรภูเขา
พบศัตรูแล้ว
ไปละอุ้ย สวยครับโดนเพื่อนผมยิงดาวไปแล้วฮะ โดนเบอร์2ยิงดาวแน่นอนเลย เบอร์2นี่เป็นงานมากฮะ อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  อยู่ใกล้ๆครับตัวนี้ โห เพื่อนเขาดาว2คนเลยว่ะ
ขอบคุณนะ
ต้องวางการะเบิดแล้วครับ เอ้าหูย กันจะลากหัวละลั่นไปกดไอ้วอ ไอ้บ้าเอ้ยเสียดายจริง ไอหยอดตอนนี้ไอหยอดกำลังดัก วางระเบิดไปแล้ว มาดิจะมาชาร์จเหรอมาดิ เฮ้ยใจเขาไม่ได้ว่ะ เอาจริงๆใจผมก็แอบมีสั่นๆนะเนี่ยถ้าเขาจะมาชาร์จ เพราะผมตอนนี้อยู่คนเดียว เอามีตัววิ่งมา แตกดีครับเพื่อน ลาก ลาก กลางไอ้วอลก่อนนะตัวบนรถเอาน่าจะดาว สวยครับปิดสกอร์ได้ตอนนี้ได้แล้วมนุษย์โถส้วมทองคำ โอ้โหเกือบได้สักตัวละตอนนี้ได้มา10 คนแล้วครับ ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> สรุปกะระเบิดวางตัวเอง โอ้โหเกือบตายครับ เสียดายจริงๆ กะระเบิดต้องมาใช้กับตัวเอง เกาะเกือบแตกนะก็น่าจะเกาะ3เกาะ4นะเกาะ4เกือบแตกเลย บนหลัง เสามีตัวหนึ่งครับเจ็บมาก เอ้ามีคนชุบมาใหม่กำลังลงนะฮะกำลังกลางร่มเลย ปล่อยไปก่อนแล้วกันนะ เผื่อคนจะได้เยอะขึ้น <laughs> โคตรเดือดเลย ไม่เข้าหัวครับ ตอนนี้ดึงเบอร์3ได้หรือเปล่าเนี่ยน่าจะได้แล้วนะตอนนี้เหลือเบอร์4ครับเดี๋ยวผมค่อยไปชุบทีหลังก็ได้นะ อุ้ยด้านหลังเรามีคนเปิดอันนี้ครับ ด้านหลังมันเกือบจะมีคนเข้านะ อุ้ยมันขึ้นแล้ว อุ้ยมันจะมาชาร์จผม เอาดิ เอามันอยู่ระเบิดมาด้วยว่ะ ไปละ ตามมาเหอะพ่อหนุ่ม หายตัว ผีหลอก <laughs> หาไม่เจอ ผีหลอกไปดิ อุ้ยอยู่นอกวงแล้วครับ อุ้ยเบอร์3ดาวแล้ว เอ้า P90 VS ทอมสัน เอ้ยมาดิ ปาดเข้าหัวเบ็ดฟุกฟุก <laughs> โอ้โหเบอร์2โคตรเก่งเลยเก็บหมดตี้แล้วครับ ตอนนี้ผมก็ค้นพบโถส้วมทองคำไปแล้ว11ศพนะครับ ดูสิว่าเราจะแตก15ศพหรือเปล่านะ <laughs> วิP90ผมกระสุนเริ่มจะหมดแล้วทุกคน โอเคได้เติมมาอยู่ครับ100 กว่านัด สวย ตอนนี้น่าจะไปชุบเพื่อนดีกว่าครับตู้ที่ใกล้ที่สุดก็คือตรงหน้าเรา เดี๋ยวผมปล่อยเบอร์3เขาเบอร์2เขาไปเล่นในวงก่อนแล้วกัน น่าจะไม่มีใครแล้วนะ <laughs> เสียวๆเหมือนกัน เพราะมันยิงกันยับมากเลยเกมนี้ โอเคชุบเพื่อนเขาบัตรสีทองนะเนี่ยบัตร VIP เลยนะเนี่ย ใช้ชีวิตที่2ให้คุ้มค่านะเพื่อน <laughs> ชุบให้โคตรลำบากเลย มาแล้วครับ เหลือคนอยู่11คนครับ ก็ น่าจะไม่ถึง15คิวแล้วหรือเปล่าเนี่ยผมว่าอย่างต่ำๆสัก12คิวผมว่าก็ยากแล้วครับ โอ้โหเบอร์2เขาเก็บหมดเลยปะเนี่ย เฮ้ย เบอร์2เอาเรื่องจัดเลยปืนเขารัวมากอ่ะไม่ได้ดูว่าเขาใช้ปืนอะไรวะเนี่ย ปั๊มยาก่อน โอ้โหวงมา
ขอไอซ์วอลหน่อย
ต้องเข้าวงก่อนครับ โอ้ย สกาแน่เลยมันลั่นรัวมากอ่ะสกาอัพแน่นอนครับเพื่อนใช้ โอ้โหเบอร์3ดาวแล้วครับ โอ้โหสกาอัพแน่นอนฮะลั่นรัวมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้เกือบตายอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหอยู่ใกล้ๆเลย
พบศัตรูแล้ว
<laughs> ตอนแรกนึกว่าอยู่ไกลๆ อุ้ยไม่ใช่สกาเหรอ ปืนอะไรวะเนี่ย ปืนอะไรวะ
ขอบคุณนะ
AUG เหรอ เฮ้ย ตอนแรกผมนึกว่าสกานะเนี่ย สวยอะเพื่อน โอเคตอนนี้รีวิว3นะครับ เพื่อนใช้ AUG เหมือนกันว่ะตอนแรกผมนึกว่าสกา เฮ้ย2-2ครับ มีตัวหนึ่งอยู่ตรงหน้าเรา อุ้ยมันคม <laughs> มันคมมากเลยอะ เกือบตาย มีตัวอยู่ใกล้เรามากเลยนะตัวเนี้ย ประเด็นไอ้บอลเพื่อนกับผมเหมือนกันด้วยนะ ไม่เข้าหัวเลยครับ เสียดายจริงอุ้ย เกือบตายตัวนี้มันใช้ซันติโน่เนี่ย แต่ตัวด้านล่างไม่แน่ใจมันใช้ตัวอะไรเนี่ยยังไม่เห็นเลย ไปไหนละ เดี๋ยวผม VS กับตัว11เนี่ยตัวล่างนี่ละกัน ลองเชิงกันหน่อยเพื่อน หลังต้นไม้เหรอลองเชิงกันหน่อย มาดิ P90ก็เอานะ P90ก็เอานะ <laughs> โอ้โหมาดิเพื่อน ถึงเวลา จะต้องวัดกันแล้ว เริ่มเจ็บแล้วเข้าเลยดีกว่าอู้ หัวแตกไอ้บ้า โอ้เดินมาแล้วลูกซอนสวนเลย โอ้โห เอ้ยแต่เพื่อนเราก็ตึงอะนะเพื่อนเราเก็บมันได้เหมือนกัน โอ้ AUG จริงด้วยฮะ ลั่นโคตรไว19 คิวโอ้โหไอ้บ้า โอ้โหเพื่อนยิงกระจุยเลยฮะตานี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว20ของเพื่อนนะเนี่ย เรามาดู step เพื่อนเรากันฮะ20 kill อุ้ยระเบิดเพื่อน โอ้กลาง ice wall โคตรไวเลยอ่ะเพื่อนเราน่าจะ rank Grand มาก่อนแน่เลย โหกลาง ice wall โคตรไวของจริงฮะเพื่อนเรา <laughs> ที่หนึ่งฮะ เอ๊ะผมได้กี่ kill แล้วเนี่ยลืมไป น่าจะได้แค่10ป่ะ แต่ดูนะว่ากี่ kill <laughs> ลืมเลย ได้11 kill ฮะโอ้โหเพื่อนได้20เพื่อนนี่ของจริงฮะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยครับทุกคนบ๊ายบายครับ